ในอวกาศที่ไร้แรงโน้มถ่วง การลอยหมุนคว้างไปแบบนี้มักจะเกิดขึ้นได้
อุ้ยหน้าหน้าเริ่มแดงแล้วนะ <laughs> อุ้ยตาลอย
แล้วแบบนี้นักบินอวกาศที่อาศัยอยู่ในยานเดินทางออกไปนอกโลกจะกินอาหารแล้วจะดื่มน้ำยังไง แบบนี้ก็จะหกกระจัดกระจายหมดนะสิ เพราะเรื่องอาหารการกินสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต จึงเกิดเทคโนโลยีอาหารอวกาศ โดยอาหารสำหรับนักบินอวกาศในยุคแรกๆ เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปและอาหารเหลวที่ถูกบดแล้วบีบอัดเข้าไปในหลอดที่คล้ายกับหลอดยาสีฟัน จนถึงปัจจุบันอาหารในสถานีอวกาศนานาชาตินั้นได้พัฒนาสู่รูปแบบอาหารแช่แข็ง ไม่จำเป็นต้องผสมน้ำก่อนกิน เพียงแค่อุ่นก็สามารถรับประทานได้ทันที และในอนาคตก็ยังมีการตั้งเป้าหมายให้เราสามารถเพาะปลูกพืชในอวกาศ และเก็บเกี่ยวมาเป็นอาหารได้ เพื่อให้นักบินอวกาศมีอาหารสดใหม่ พร้อมรับประทานได้ดีอีกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะขนอาหารทุกชนิดที่อยากกินขึ้นยานอวกาศไปได้ทั้งหมดหรอกนะ อาหารของนักบินอวกาศนั้นต้องสะอาดผ่านการตรวจสอบอย่างดีว่าไม่มีสารพิษหรือเชื้อโรคเจือปน เพราะถ้านักบินกินอาหารแล้วเกิดล้มป่วยบนอวกาศ อาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่ร้ายแรงถึงชีวิตได้ นอกจากความสะอาดแล้ว อาหารที่รสจัดเกินไป อาหารที่กินแล้วทำให้เกิดแก๊ส ก็เป็นสิ่งที่นักบินอวกาศจะต้องหลีกเลี่ยง ถึงแม้จะยากลำบากและมีข้อจำกัดมากมาย แต่ความมุ่งมั่นในการออกไปสำรวจและพิชิตอวกาศอันกว้างใหญ่ให้ได้ของมนุษย์ ก็ไม่มีวันหมดลงอย่างแน่นอน